Camry ตัวท็อปคันนี้คุ้มสุดๆ เพราะราคาหายไปเกือบล้านสำคัญใหม่แค่ เก้าหมื่น รายได้ สามหมื่น ขึ้นไปหารถหรูใช้งานในงบที่จับต้องได้ ห้ามพลาดคันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆประจำ channel เพชรยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันกับน้องหนูเล็กอีกแล้วค่ะ ที่นี่ที่เดิมเลยบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับพี่ๆหรือว่าท่านลูกค้าท่านไหนนะที่สนใจอยากได้รถมือสองสภาพสวยๆคัดเกรด เอ มานะคะ สามารถติดตามชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญหากถูกใจตัวรถนะคะ ลูกค้าขาสามารถติดต่อเข้ามาที่ contact ด้านล่างนี้ได้เลย ก่อนชมคลิปนะคะ ขอกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะมาวันนี้หนูเล็กมีรถสวยๆนะคะ มาแนะนำให้ชมกันอีกแล้วสำหรับรถที่อยู่ข้างๆหนูเล็กคันนี้เลยนะคะ เจ้า TOYOTA CAMRY คันนี้ได้เป็นตัว สองจุดห้า Hybrid Premium เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะของเจ้า Camry Hybrid นะคะ เป็นรถปลดระวางหน่วยงาน สีบรอนซ์เงิน สภาพอันนี้คือแรกเข้า สวยๆ กริบๆ แบบนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวพามาชมรายละเอียดตัวรถกัน มาเข้ามาที่ด้านหน้าเลยสำหรับด้านหน้าตัวดวงไฟนะคะ ได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์ ชุดโคมไฟเดิมแท้นะคะ แล้วก็มีไฟ daytime ซึ่งเป็นลายนางฟ้าแบบนี้มาให้สวยๆเลย ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ติดตั้งมาให้ สอง จุดด้วยกันค่ะ พร้อมกับโลโก้นะคะโตโยต้าด้านหน้าที่มีแสงเรืองฟ้าเป็นสีฟ้าแบบนี้ เขาทำหน้าที่มีทั้งเรดาร์นะคะ ตรวจจับความเร็วด้วย ในส่วนของด้านข้างค่ะมา ตัวล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็กสีเงิน รับมากับยางมิชลินนะคะพี่ๆขอบยางคันนี้ได้เป็นขอบยาง สิบเจ็ด นะ แล้วก็ในส่วนของตัวสัปดาห์ยางนะคะ เดี๋ยวขอหาก่อนนะ นี่ เป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า ยางปีใหม่สุดๆไปเลยพี่ๆขาได้คันนี้คุ้มมาก ช่วงล่างค่ะ อันนี้จะมีพวกคราบดินนะคะ แต่ว่ารับประกันไม่มีสนิมค่ะนะคะ ตัวรถมีการเข้าศูนย์เช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ เข้าศูนย์ทุกรอบใหม่เลย ในส่วนของตัวนี้ค่ะมีโลโก้ไฮบริดติดมาข้างแก้มนะคะ กระจกมองข้างค่ะ เขาได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็มี blind spot มาให้ทั้งสองฝั่งเลย มือเปิดคันนี้นะคะ เขาก็จะให้เป็นโครเมียมมาเลยทั้งอันนะทั้งสี่บานเลย เดี๋ยวไปดูโครงสร้างด้านใน มาสำหรับโครงสร้างหัวน็อตค่ะ ไม่มีรอยหมุนขันไขนะ เดิมๆสวยๆมาเลย แล้วสีก็คือเดิมเนียนบางมากๆค่ะพี่ๆ สภาพรถก่อนที่จะปรับสภาพได้มาสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านข้างตรงนี้นะ มันจะมีพลาสติกตรงนี้นะ ที่มันมาจากโรงงานนะคะ เขาติดมาเนี่ยเพื่อเป็นกันกระแทกนะคะพี่ๆขาแต่ว่าถ้ามันมีลอกล่อนแบบนี้เดี๋ยวเราต้องเอาออกเนาะเพื่อทำความสะอาดนะคะ ในส่วนของเสาบีค่ะ หัวน็อตเนาะไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะ เดิมๆสวยๆมาแบบนี้เลยนะมอกงมกติดอยู่ครบ แล้วตรงนี้ค่ะ ปีผลิตนะคันนี้โมเดลเป็นโมเดลของปี สองพันสิบเก้า แต่จดทะเบียนในปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่ๆ เพราะฉะนั้นบางแบงค์จะได้ยอดจัดของปี สองพันยี่สิบ ไปเลยนะ มาเดี๋ยวดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ รายละเอียดโครงสร้างหัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะ เดิมๆเนียนๆมา สวยงามมากๆเลยนะคันนี้บอกเลยว่าเก็บน้อยมากนะคะ ด้านข้างค่ะ ในส่วนของประตูนะคะเขาก็จะมีม่านบังแดดมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย มาด้านหลังกันต่อ สำหรับด้านหลังเนี่ยไฟท้ายเขาดีไซน์สวยทันสมัยนะคะ ได้เป็นไฟ แอล อี ดี มาเลยแล้วก็เรียวเล็กขึ้น เซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยติดตั้งมาให้ สี่ จุดด้วยกัน พร้อมกันชนด้านล่างที่เป็นสีเทานะคะ แล้วก็ไฟเบรกทับทิมมีมาให้พร้อมเรียบร้อย ตรงขีดกลางนะตัวฝากระโปรงนะคะเขาจะเป็นโครเมียม แล้วก็สลักตัวแคมรี่มาแบบนี้ ตัวอักษรอยู่ครบไม่มีหล่นหายแน่นอนนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวหนูเล็กเปิดให้ชม อ่ะช่องเก็บสัมภาระกัน ช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่แน่นอนสำหรับเจ้า TOYOTA CAMRY เจ้าตลาดนะคะ ที่สำคัญเป็นไซส์เป็น segment ที่ใหญ่ที่สุดของรถเก๋งเลย ในส่วนของโครงสร้างนะคะ โครงสร้างตัวรถนะนี่ไม่มีบิดเบี้ยว ไม่มีผิดรูปค่ะ รับประกันนะรถไม่เคยโดนชนหนักจากด้านท้ายมาอย่างแน่นอนนะคะนี่สวยๆงามๆแบบนี้เลย ตัวโฉมใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีพวก แผ่นกันนะคะ แล้วก็ตัวพลาสติกคลุมไว้นะ แต่หัวน็อตให้ลูกค้าดูได้เลยนะว่าเดิมๆ ชุดโคมไฟเดิมโรงงานนะคะ ทั้งสองบานเอ้ยทั้งสองตำแหน่งเลยเนาะอันนี้ฝาท้ายก็ฝาแท้เดิมโรงงานเช่นกันนะคะ ลักษณะคือไม่มีผิดรูปเลย เดี๋ยวพาไปชมกันต่อในส่วนของภายในด้านขวานะคะ สำหรับด้านขวานะคะ เดี๋ยวจะให้เข้าไปดูในเบาะด้วยนะคะ ในเบาะคันนี้เนี่ยด้านหลังนะด้วยความที่เป็นตัวท็อปนะคะไฮไลท์ของเขาเลยก็คือที่พักแขนนั่นเองสำหรับตัวที่พักแขนของเขาเนี่ยมันจะมีปุ่ม control นะคะมันจะประกอบไปด้วยตัวปุ่มที่สามารถที่จะปรับองศาเก้าอี้ได้นะปรับเบาะได้นะคะแล้วก็สามารถเปลี่ยนเสียงเปลี่ยน channel เพิ่มอุณหภูมิแอร์นะคะอันนี้คือครบครันเลยสำหรับด้านหลังเหมาะกับการเป็นรถผู้บริหารจริงแล้วแอร์ด้านหลังเนี่ยมีแยกมาให้สองตำแหน่งแบบนี้ตกแต่งลวดลายนะคะเป็นลายไม้สีเงินอ่อนๆมาให้ด้วยนะคะในส่วนของตัวเบาะก็คือสภาพสวยใหม่นะจริงๆแล้วเบาะนั่งด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยสวยๆเดิมๆมาให้เลยหมอนก็มีให้นะคะรองศีรษะสามตำแหน่งด้วยกันนะมา ขอต่อกันที่ส่วนนี้ค่ะ จะเป็นส่วนของ คนขับกันบ้างนะคะแผงประตูนะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะ ปรับกระจกไฟฟ้าได้สี่บานเลยค่ะตรงนี้ปรับหูช้างนะคะก็สามารถปรับองศาตามที่เราต้องการได้เลย Memory Seat มีให้สองตำแหน่งนะจ๊ะมาเลื่อนเข้ามาก็จะเป็นในเรื่องของโครงสร้างนะคะหัวน็อตค่ะไม่มีรอยหมุนคันไขเดิมๆเนียนๆมาแบบนี้ไล่ให้ดูนะคะสีเนียนมากๆนะพลาสติกตรงนี้ยังไม่ได้แกะเลยพี่ๆค่ะยังอยู่อย่างเดิมเลยนะเสาบีค่ะ ไม่มีรอยหมุนเช่นกันนะคะสีเดิมเนียนมากๆสวยมากๆนะคะเดี๋ยวได้ขออนุญาตเข้าไปด้านในนิดนึง ตัวเบาะนะคะเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้สามารถปรับให้เข้ากับตัวองศาของเราได้เลยนะคะ ปุ่ม push start จะอยู่ด้านขวามือ แค่เราเหยียบเบรกกดปุ่มระบบทำงานแล้ว แต่เสียงมันจะเงียบมากนะคะไฮบริดเสียงจะเงียบมากจนเราสังเกตเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยว่ามีการสตาร์ทแล้วเรียบร้อยอ่ะในส่วนของการทำงานนะคะ ด้านขวานี้ก็จะเป็นระบบอ่ะตัวเปิดไฟนะคะ แล้วก็การลื่นไถลแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นเปิดประตูท้ายไฟฟ้า แล้วก็เปิดตัว เติมน้ำมันเนาะ พวงมาลัยค่ะ ได้เป็น multifunction นะคะ แล้วก็พวงมาลัยสวยใหม่ ไม่มีลอกล่อน ไม่มีชำรุดนะ ไม่มีถลอกเลย สามารถเซตค่าตรงนี้ได้เลยค่ะ เตือนก่อนชนกันออกนอกเลนนะคะ มีให้ครบทั้งหมดเลยนะ สามารถเซตค่าตรงนี้ได้ค่ะอ่าตอนนี้ระบบทำงานและได้ยินเสียงสตาร์ทเมื่อสักครู่นี้นะคะ มา มาดูกันในส่วนของเรือนไมล์ เรือนไมล์จะอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลนะคะ อันนี้คือเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะลูกค้า รับประกันตัวรถให้นะคะ ถัดมาเลย ถัดมาก็จะเป็นเครื่องเสียงนะคะ ที่เป็นเครื่องเสียงของ เจ บี แอล ได้เครื่องเสียงเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณภาพของเสียงกระหึ่มแน่นอนสำหรับเครื่องเสียงชุดแบบนี้นะคะ ที่สำคัญคันนี้พอเป็นตัวท็อปปุ๊บเนาะ มันจะได้ตัวแอร์ที่แยกเป็น T-zone แบบนี้ สามารถแยกตั้งแต่ทางด้านหน้าสองฝั่งแล้วก็ด้านหลังที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ค่ะ แยกกันไปเลยนะ ถัดลงมาก็จะเป็น Wireless Charger ค่ะ ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้งานนะ ก็สามารถพับไปเก็บแบบนี้ได้เลย หรือถ้าใช้งานก็ง่ายๆค่ะ เอาออกมาแบบนี้สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะ มันจะเป็นปุ่มปิดปุ่มเปิดของเขาอยู่นะคะ ในส่วนของตัวเกียร์ หัวเกียร์ไม่มีถลอกเลยพี่ๆขา แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเป็นออโต้แบบถุงนะ มาพร้อมกับตัวระบบ Eco Mode นะคะ ประหยัดน้ำมันเอง Normal Mode ก็คือขับขี่ตามปกติเลย อยากจะให้เครื่องแรงขึ้นก็กด Sport Mode ได้เลย หรือจะเป็น อี วี Mode ใช้ตอนที่น้ำมันใกล้จะหมดนะ ถนอมน้ำมันนะคะ ก็มาใช้ตัวนี้ได้ เบรกโฮนะคะ ตอนที่รถติดนะ แล้วก็เบรกไฟฟ้านะคะ ก็เวลาที่เราจอดรถสนิทแล้วนั่นเองนะคะตัวฐานเกียร์เขาจะเป็นลายไม้นะคะ แล้วก็มีที่ใส่แก้วน้ำขนาดใหญ่เลยนะ แก้วเยติก็ใส่ได้นะคะ สองตำแหน่ง แล้วก็ที่แตกต่างจากตัวท็อปอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ตรงนี้นะคะ ได้เป็นตัวพัดลมนะ ที่เขาจะปรับตรงเบาะนะคะ เนี่ยมันจะเลือกได้สามระดับเลยทีเดียวนะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าแบบว่ามานั่งรถร้อนๆนะ สามารถเป่าพัดลมแบบนี้ได้เลยค่ะ ทำให้เหงื่อแห้งด้วย ที่พักแขนนะคะ มีให้แบบนี้นะคะ ขนาดใหญ่ พร้อมกับช่องใส่ของใหญ่พอสมควรเลย และที่สำคัญ ตัวเบาะตรงนี้ลูกค้าอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเขาใช้งานเพื่ออะไร จริงๆแล้วด้วยความที่รถมันเป็นรถของผู้บริหาร ผู้บริหารจะนั่งข้างหลังเนาะ พอผู้บริหารนั่งข้างหลังปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสามารถปรับเลื่อนเบาะตรงนี้ด้วยตัวเองได้เลยอ่ะสมมติเขาไม่สบายขาเขาก็จะปรับปรับเบาะข้างหน้าให้มันขยับเข้ามาแบบนี้ หรือจะปรับให้ถอย หรือจะปรับองศาให้ขึ้นมาหรือให้ลง อันนี้ก็คือแล้วแต่คนข้างหลังเขาจะปรับได้เลย ด้วยความที่เป็นรถผู้บริหารอ่ะกลับมาที่กระจกค่ะ กระจกมองหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบตัดแสงออโต้มาให้แล้วเรียบร้อย และที่สำคัญนี่ด้านบนนะคะ ได้หลังคา ซันรูฟมาแล้วนะคะ หลังคาซันรูฟของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบเลื่อนเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกค้าจอดตากแดดก็ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะหนังจะกรอบนะคะ แล้วจะทำให้มันยุ่ย อันนี้ไม่มีปัญหานั้นแน่นอนเนาะ เดี๋ยวหนูลองเปิดซันรูฟ นี่ซันรูฟเปิดไปมันก็จะได้ระดับประมาณนี้เลยนะคะ เปิดไว้แค่รับแสงก็พอเนาะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกัน สำหรับตัวเครื่องนะคะ คันนี้เขาได้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ แล้วด้วยความที่เป็นรถไซส์ขนาดนี้ ผู้หญิงขับได้สบาย สามารถเปิดฝากระโปรงดูได้แน่นอน เพราะว่ามันเป็นแบบโช้คมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่หนักแน่นอนนะ อันนี้ให้ดูสภาพห้องเครื่องที่เข้ามาใหม่เลยนะว่าอันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะคะ สภาพห้องเครื่องก็จะเห็นประมาณนี้เลย แต่รับประกันตัวเครื่อง เครื่องไฮบริดเครื่องเดิมนะคะพี่ๆตัวเครื่องไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใดนะ สภาพเครื่องเดิมๆแบบนี้ไม่เคยถูกถอดเปลี่ยนเครื่องมาอย่างแน่นอน สวยๆเดิมๆมาเลยอาจจะมีคราบบ้างเล็กน้อย ฝานะคะ ฝาน้ำฉีดปัดน้ำฝนนะคะ ก็มีให้ปกติเลย ขาโคมไฟนี่ด้านนี้ไม่มีรอยแตกหักนะคะ คันหน้าเนี่ยเขาก็ปิดมาให้นะรถสมัยนี้ปิดมาเพื่อความสวยงาม ถ้าเป็นตัวโฉมเดิมไม่มีหรอกปิดแบบเนี้ยเราก็จะเห็นแบบชัดเจนเลยเนาะแล้วก็ขาโคมไฟด้านนี้นะคะ เบ้าโช้คไม่มีสนิมนะคะ หรือจะเป็นหัวน็อตฝากระโปรงอ่าหัวน็อตฝากระโปรงก็มาเดิมๆสวยๆแบบนี้ฝากระโปรงเดิมแท้ค่ะคันนี้ไม่มีประวัติถูกถอดฝานะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ เห็นชัดเจนแบบนี้เลย ไม่มีรอยแกะรอยแงะแต่อย่างใด เม็ดอาร์คเห็นชัดๆนะคะ ไล่มาหัวน็อตฝั่งนี้ สวยงามนะคะ แล้วก็แผ่นกันความร้อนยังใหม่ใช้งานได้อีกยาวนะคะ มาสรุปอีกทีนึงนะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ TOYOTA CAMRY สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สิบเก้า จดทะเบียนปี ยี่สิบ ค่ะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนคันนี้เรทอยู่แค่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้น รายได้ สามหมื่น ขึ้นไป เช่าซื้อคนเดียวจบได้เลย แต่ถ้ารายได้ไม่ถึงไม่ต้องกลัวนะ สามารถเอาพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาบุตรมากู้ร่วมกันได้ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า เท่านั้นค่ะลูกค้าขา ถ้าพี่ๆท่านไหนดูคันนี้แล้วชื่นชอบสนใจนะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ ก่อนจบคลิปขออีกครั้งหนึ่งกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วย สำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ